สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ เป็นประจำทาง Giffarine Channel ครับ รายการของเรานะครับเป็นรายการที่ถือได้ว่าจะทำให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมในการเข้ามาอยู่ในรายการด้วย นั่นก็คือการส่งคำถามของท่านมาตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าจอโทรทัศน์ข้างล่างนี้นะครับ รับรองได้เลยนะครับว่าจะเสมือนหนึ่งว่าตัวท่านได้เข้ามาอยู่ในรายการกันเลยทีเดียว และรายการของเราครับก็จะยังคงร่วมพูดคุยกันกับ ซี อี โอ คนเก่งที่มากไปด้วยประสบการณ์ ที่พร้อมจะมาตอบทุกคำถามของท่านผู้ชมทางบ้านครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับวันนี้มีคำถามจากคนที่กลัวจะซ้ำแผลเก่าครับคุณหมอที่พูดแบบนี้เพราะว่าเขาเองเนี่ยเคยเป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็ทำธุรกิจมาหลายประเภทนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเคยเปิดร้านขายของชำแต่ว่าในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ร้านขายของชำที่เปิดเนี่ยมันก็ไปได้ไม่ดี ในที่สุดเนี่ยมันก็ต้องปิดกิจการลง แล้วก็เคยทำธุรกิจมาบ้าง แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย วันนี้พอจะตัดสินใจมาทำกิฟฟารีนก็รู้สึกกลัว แล้วก็รู้สึกกังวลใจว่าจะไปซ้ำรอยกับแผลเก่า คือเหมือนกับคนเคยทำแล้วมันไปไม่รอดมา สองสาม อย่างแล้วเนี่ย พอจะทำอะไรอีกก็เกิดความรู้สึกกังวลใจ
อาจจะเข็ดเข็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาจะมีความมั่นใจได้ยังไงว่าทำกิฟฟารีนแล้วมันจะไม่ซ้ำแผลเก่าครับคุณหมอ
ก่อนที่เราจะพูดเรื่องแผลใหม่กับแผลเก่าเนี่ยนะคะ ก็อยากจะบอกนิดนึงว่า อย่างหนึ่งที่คุณต้องยอมรับก็คือชีวิตเนี่ยต้องเดินไปข้างหน้านะคะ
ครับ
นะคะ ในวันนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจะล้มเหลวหรือจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยครอบครัวยังต้องใช้เงิน
ครับ
นะคะ ลูกก็ต้องเติบโตคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องการได้รับการดูแล สามีหรือภรรยาของเราก็เป็นคนที่เรารักแล้วเราก็ห่วงใยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อชีวิตมันเดินไปข้างหน้า เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นงานเป็นอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้อยากให้คุณสบายใจในเบื้องต้นก่อนก็คือว่าด้วยกลยุทธ์ของกิฟฟารีนเนี่ยสิ่งที่เราเน้นเน้นมากๆจริงๆเลยนะคะอาจารย์เอกก็คือว่าการที่มาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินลงทุนและไม่มีความเสี่ยง
ครับ ครับ
ใช้แค่ความรู้ความเข้าใจและทำงานด้วยความเต็มใจอย่างอย่างมีพลังและอย่างเข้มแข็งและก็ถูกวิธีเท่านั้นเองเลยนะคะความเป็นเจ้าของกิจการของกิฟฟารีนเนี่ยเกิดทันทีที่สมัครเป็นสมาชิกหรือนักธุรกิจของเรา
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นค่าสมัครที่ครั้งเดียวตลอดชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หลังจากนั้นเนี่ยใช้แค่ความรู้ความเข้าใจซึ่งก็ไม่ได้เสียเงิน บริษัทแม่เนี่ยมีการเทรน มีการให้ความรู้ ตัวเขาเองก็เข้ามาเหมือนเป็นเจ้าของบริษัทลูกอยู่แล้ว เป็นเจ้าของบริษัทลูกโดยทันที
ครับ
เป็นเจ้าของกิฟฟารีนโดยทันที เป็นเจ้าของแบรนด์กิฟฟารีน เป็นเจ้าของสินค้าของกิฟฟารีน แล้วก็เริ่มต้นสร้างให้คนเข้ามาอยู่ในบริษัทของตัวเองนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยถ้าเกิดคุณน่ะทำงานถูกวิธีจริงๆเนี่ยความสำเร็จที่คุณได้รับจะเหมือนกับคุณเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าที่มั่นคง
ครับ
เพราะว่าคนที่เข้ามาอยู่ในเครือข่ายก็อยู่ในเครือข่ายของเราตลอดไป นับวันจะมากขึ้น ไม่มีวันน้อยลง เพราะเราไม่ตัดใครออกไปเลยจากเครือข่าย
ครับ
ไม่ต้องมาเสียเงินต่ออายุด้วยนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยเข้ามาในฐานะเจ้าของ และใช้สินค้าในฐานะเจ้าของ ข้อนี้เป็นเรื่องดีนะคะอาจารย์เอกนะคะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนเข้ามาใช้กิฟฟารีนในฐานะเจ้าของเนี่ย คนเป็นเจ้าของก็จะใช้สินค้าของตัวเองด้วยความเต็มอกเต็มใจ อันนี้จะเป็นหลักประกันที่มั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าของเราเนี่ยมีการสร้างแบรนด์เป็นที่รับรู้ เป็นที่จดจำของผู้บริโภคอยู่แล้ว มันจะทำงานได้ง่าย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นในฐานะที่คุณเองเนี่ยมีพื้นฐานของเจ้าของกิจการมาเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่าคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะคุณรู้นะคะว่าการทำงานในฐานะเจ้าของกิจการเนี่ยคุณต้องดูแลลูกน้องยังไง
<chuckles> ครับ
คุณต้องดูแลธุรกิจยังไง คุณต้องบริหารเวลา คุณต้องบริหารเงินยังไงนะคะ ความรู้ทั้งหมดที่คุณเคยมีในอดีตเนี่ยนะคะ ที่คุณเรียกมันว่าแผลเก่าเนี่ยกลับกลายจะเป็นสิ่งที่ตอกย้ำและทำให้การทำงานในกิฟฟารีนเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่นนะคะ นี่กลับเป็นข้อดีที่อยากให้สบายใจมากกว่าค่ะ
ครับ ที่สำคัญที่สุดคือผมว่าถ้าวิเคราะห์กันในเชิงของเม็ดเงิน
ค่ะ
คนเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเวลาที่จะต้องลงทุนทำอะไรเนี่ยที่เขาเครียดก็เพราะว่าเขาลงทุนไปเยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ทุนคืนเมื่อไหร่
ใช
และทุนที่ที่ลงทุนไปจะกำไรมากหรือกำไรน้อยมันเหมือนต้องเครียดทั้งวันทั้งคืน
่ เครียดทั้งวันทั้งคืนใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะถามถ้าจะตอบท่านที่ถามคำถามมาเนี่ยหลักประกันข้อหนึ่งของธุรกิจกิฟฟารีนที่จะทำให้ต่างจากการทำ
ประสบการณ์เดิม
การทำธุรกิจอื่นๆหรือประสบการณ์แบบเดิมๆก็คือเปอร์เซ็นต์ของความเสี่ยงเนี่ยแทบเป็นศูนย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงตรงตรงจุดนี้เนี่ยถ้ากลัวเนี่ยสามารถตอบได้ว่าเปอร์เซ็นต์ของความเสี่ยงโอกาสจะศูนย์หรือจะเสี่ยงเนี่ยมันน้อยมากเพราะว่ากิฟฟารีนจะมีระบบสนับสนุนที่พิเศษก็คือช็อปหรือสาขาหรือศูนย์ธุรกิจเนี่ยเราลงทุนให้
ร้อยกว่าแห่ง
ร้อยกว่าแห่ง
แล้วเราจะพูดเสมอนะคะว่างานที่คุณจะทำเนี่ยไม่ใช่ซื้อของไปกองเต็มบ้าน เราจะไม่เคยแนะนำเลยว่าจะต้องซื้อของไปกองเต็มบ้านตรงกันข้ามเนี่ยการที่เราใช้วิธีที่เรามีศูนย์ทุกแห่งทุกๆจังหวัดเนี่ยเพื่อช่วยให้คนของเราเนี่ยไม่มีภาระตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่คุณจะต้องขับเคลื่อนก็คืองานเชิญคนมาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนเหมือนกัน และทุกคนใช้สินค้าด้วยความเต็มใจ
ครับ
สินค้าจะถูกซื้อเมื่อมีคนอยากจะใช้จริงๆเท่านั้น
ครับ
นะคะ คนของเราหรือวิธีการทำงานของบริษัทเราเนี่ยจะไม่บอกให้คุณต้องไปซื้อหรือลงทุน หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น หรือเป็นแสน และไม่กดดันใครแบบนั้นเป็นอันขาด เพราะว่าเราต้องการให้เครือข่ายผู้ใช้สินค้าเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนและคนที่อยู่กับเราและมีความสุข แต่หมอชอบคุณข้อหนึ่งนะคะนะคะหมอว่าคุณจะมีความเป็นต่อ
ครับ
เพราะว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการมาก่อนนะคะ
ครับ
คนเป็นเจ้าของกิจการทุกคนเนี่ยจะมีเลือดนักสู้อยู่ในตัวเยอะนะอาจารย์เอกนะคะ
ครับ
เลือดนักสู้และความเข้มข้นของความเข้มแข็งเนี่ยเป็นสิ่งที่ ซื้อหาไม่ได้นะนะคะ และอาจจะไม่ได้มีกับคนทุกคนค่ะ แต่จะมีกับคนที่ได้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นประสบประสบการณ์ของความเจ็บปวดมา นี่ต้องพูดเลยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เข้ามาทำงานในกิฟฟารีนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เคยล้มเหลวหรือเคยล้มลุกคลุกคลานมาจึงจะประสบความสำเร็จนะคะ คนที่มีชีวิตราบรื่นก็ทำได้ แต่สิ่งที่มองว่าเป็นความเป็นต่อสำหรับคนที่เป็นนักสู้ก็คือความเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย
ครับ
ความที่เคยเป็นคนที่ต้องลงทุน เคยดูแลคน เคยดูแลกิจการเนี่ยสิ่งนี้จะทำให้เขาเป็นคนที่เป็นนักสู้นะคะ แล้วเวลาทำงานในกิฟฟารีนเนี่ยเราต้องการความเป็นนักสู้มากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแง่ของคนเป็นเจ้าของกิจการเขาจะนึกถึงคำอยู่ไม่กี่คำนะครับคุณหมอ ต้นทุน ระยะเวลาในการคืนทุน ผลกำไรความเสี่ยง
ความเสี่ยง
หรือแม้กระทั่งความมั่นคงของธุรกิจในอนาคต
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนเขาพยายามวิเคราะห์อยู่
คาดหวังค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าในธุรกิจนี้ต้องบอกว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่แทบจะไม่ได้แบกสิ่งที่เป็นความเสี่ยงเอาไว้บนบ่าเลย
ตอนที่หมอเปิดกิฟฟารีนเนี่ยนะคะหมอบอกตัวเองเสมอเลยนะคะว่าหมออยากจะชวนคนไทยที่เป็นคนดีๆทุกคนที่คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยสอนเราเหมือนกัน
ครับ
คือสอนให้เราเป็นคนดี แต่เขาอาจจะไม่มีเงินให้เราลงทุนหลายๆล้านเนี่ยได้มีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการที่สง่างาม แล้วก็มีศักดิ์ศรี มีความภาคภูมิใจ มีความมั่นคงให้กับลูกหลานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองตรงนี้และเรียนรู้คอนเซ็ปต์ของกิฟฟารีน
ครับ
คุณจะสบายใจมากที่สุด และคุณจะทำงานนี้อย่างมีความสุขที่สุดด้วยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะมีความต้องการที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ เผอิญว่าท่านเนี้ยเคยทำกิจการมาก่อน ก็เลยเกิดความรู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะมันจะไปซ้ำแผลเก่าหรือเปล่า แต่ก็ยังมีคนอีกจำนวนมากนะครับคุณหมอที่ Basic Skill คือหมายความว่าพื้นฐานการเป็นเจ้าของธุรกิจไม่มีเลยเป็นศูนย์ แต่มีความฝันที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คนกลุ่มนี้ก็มองไปในอีกแง่มุมหนึ่งว่าธุรกิจนี้จะเป็นกิจการที่ถาวรยั่งยืนให้กับวงตระกูลของเขาได้จริงหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คนกลุ่มนี้คือคนที่ไม่ได้มีแผลเก่าอะไรนะคะแต่เป็นคนที่มีความฝันที่มั่นคงและมีความมุ่งมั่น
อาครับ ครับ
คนกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนกลุ่มที่ทำความสำเร็จให้กับตัวเอง สร้างความสำเร็จได้ไม่ยากด้วยในกิฟฟารีนนะคะ
ครับ
ลองเข้ามาสัมผัสกิฟฟารีนนะคะ คุณจะพบว่ามีผู้ประสบความสำเร็จที่เรียกว่าหลากหลายประสบการณ์จริงๆเลยนะคะ
อืมครับ
แต่ทุกคนเนี่ยก็อยู่ก็ก้าวมาสู่เป้าหมายเดียวกัน และจุดยืนจุดเดียวกันก็คือความสำเร็จที่ยั่งยืน
ครับเคยมีบางท่านที่เคยมาผมได้มีโอกาสเคยสัมภาษณ์เขาเปิดร้านเอ่อจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งเปิดร้านคอมพิวเตอร์ให้คนมาเช่าเล่นกงเล่นเกมนะฮะต้องบอกว่าบางทีเนี่ยด้วยความที่อาอาจจะขยายตัวเร็วไปนิดหนึ่งมีตั้ง
ค่ะ ค่ะ
แปดเก้าสาขานะครับแล้วก็อยู่หลายพื้นที่หลายจังหวัด
อื ม ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยพอเปิดสาขาที่หนึ่งก็กำไรดีพอไปเปิดสาขาที่สองก็ยังกำกำไรดีอยู่พอเริ่มมีเกือบสิบสาขากลับกลายเป็นว่า
อืม
กำไรสู้ตอนมี
ใช่ๆเพราะว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้นไงคะ
หนึ่งถึงสอง สาขาไม่ได้ ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นแต่ว่ารายได้เนี่ยมันไม่ได้ถีบตัวขึ้นจนเป็นทวีคูณเท่ากับค่าใช้จ่ายอะค่ะ
ครับ ครับ
นี่คือปัญหาของการเปิดสาขาที่มากขึ้นคือการลงทุนเงินไม่ได้หายไปไหนแต่มันจมอะค่ะพอจมแล้วมันหมุนไม่ทันไงคะก็เลยทำให้เจ้าของกิจการหลายคนเนี่ยช็อตชะงัก
ครับ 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 ตอนนี้เขาก็ตัดสินใจมาทำธุรกิจ Giffarine นะคุณหมอ แล้วก็กลายเป็นคนที่มีรายได้อันดับแรกเลยนะฮะ มากกว่าตอนที่สมัยเปิดร้าน เขาบอกว่าไม่ได้หมายความว่าตอนเปิดร้านไม่ดี แต่เป็นเพราะเขาไม่มีประสบการณ์ ไม่มีคนช่วย แล้วก็ไม่มีระบบสนับสนุนที่ดี แต่พอมาอยู่ตรงนี้เขาบอกว่ามันเหมือนเขาทำธุรกิจไปด้วย มีพี่เลี้ยงไปด้วย
ใช่ค่ะ
ลงทุนไปด้วย ความเสี่ยงไม่มี แถมมีพี่เลี้ยงอีกเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าถ้าคนอยากเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย สู้มาที่ Giffarine ไปเลยดีกว่า ง่ายกว่า
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าอย่างที่เราพูดว่าเรามีบริษัทแม่ทุกคนเข้ามาเป็นเจ้าของบริษัทลูกแต่ท่านมีบริษัทแม่เนี่ยเป็นเหมือนผู้ที่ทำทุกอย่างให้ลงทุนให้มีระบบช่วยเหลือสนับสนุนที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่นิดเดียวใช้แค่ความตั้งใจวิธีการที่ถูกต้องและเป้าหมายที่ชัดเจนเท่านั้น
นะครับ ครับ วันนี้คงหมดความกังวลใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ถามคำถามมา และผมเชื่อว่าคำถามนี้จะได้รับคำตอบที่เป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวครับ ครั้งต่อไปรายการของเราจะมีคำถามอะไรมาฝากท่านผู้ชม ต้องคอยติดตามกันนะครับ แต่วันนี้ผมและคุณหมอต้อยต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ